สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววลัยลักษณ์หนูพันธ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ วันนี้จะมาทำเมนูสุขภาพที่สามารถทำได้ง่าย ๆที่บ้านนะคะ เมนูที่จะมาทำวันนี้ก็คือ เมนูยำตะไคร้กุ้งสด วิธีทำก็ง่าย ๆนะคะ ก็นำกุ้งไปลวก ให้พอสะดุ้งนะคะ แล้วก็ พักไว้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่น ตะไคร้ หัวหอม พริก แล้วก็ผักชี นะคะ มะนาว นะ เสร็จแล้วง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็นำกุ้ง มาใส่ไว้ แล้วก็นำน้ำจากกุ้ง มาละลาย กับน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็บีบมะนาว รสชาติปรุงตามใจชอบเลยค่ะ2 ช้อน เสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะประโยชน์ของยำตะไคร้กุ้งสดนะคะ ก็ตะไคร้ก็จะช่วยในการขับลมค่ะพริกสดช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญของร่างกายค่ะ ในส่วนของ หัวหอมนะคะ ก็จะช่วยในการ แก้หวัดคัดจมูกค่ะ